ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมตะไนห้วยราชครับ พี่น้องครับมื้อนี้พัก หาอยู่หากินครับผมเมื่อยสองคืนซ้อนแล้วครับไปนอนอยู่ทงไห่ทงหน้าถือฝนตกห้ำครับผม มื้อนี้พัก เลยพากันมาเฮ็ดหม่องเลี้ยงปลาดุกครับผม เจ้าของแมคโครครับ อยู่มาขุดแถวนี้ เฮ็ดเลี้ยงปลาดุกกับเลี้ยงไอ้ อิหยังล่ะ กบครับผม ขุดแถวนี้แหละครับแถวควายอยู่นี่ทางนี้ นี่น้อยๆครับบ่ใหญ่ทดลองก่อนครับผมพี่น้อง มีผักหาอยู่หากินครับผม เอาติดตามครับผมเพิ่นเปียวรถอยู่ ยังกัด ซาเล้งไปยังว่าซาเล้ง อ๋อ เดี๋ยวไปให้ไปหน้าเขาเจ้าครับผม เอาพี่น้องครับผมติดตามครับ เอาที่เฮ็ดรูปแบบน้อยๆครับผมทดลองก่อนครับ นั่นมากรถแมคโครกันเลย มาหอดกันลุยเลยครับผมเสียเวลาเพิ่นว่าไป วางระดับท่อครับผมเรียบร้อย นี่มองเปิดน้ำออกเข้าครับผม เปิดน้ำออกไปแล้ว <laughs> มองเปิดน้ำออกครับ เฮ้ย อีก ไม่ว่าจะบอกอีกครับผมเดี๋ยวทำทั้งหนาก่อน ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้คือสูง ดำย้อนบ่ขาวตัวนี้ ดำย้อนเฮาบ่ขาวบ่เฮาดำนี่เฮาย้อนเฮาบ่ขาวมัน ปึ๊บปั๊บแป๊บปั๊บเรียบร้อยครับผมพี่น้อง เร่งด่วนครับบ่อเร่งด่วน เพราะว่าตะภาพมากัด <laughs> ตะข่ายไอ้กระชังอีกแล้ว <laughs> ต้องฟ้าวปลาออกมาครับผม ใช้เวลาเฮ็ดอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ เรียบร้อยเลยครับนี่ ใส่ปลาแยงเขียวเรียไอ้ล้อมพร้อม มา ไป ไปยังต่อเฮ็ดยังต่อมา งานบ่
เหยียบแล้วมันไม่นั่น
นี่ครับผมพี่น้องบ่อประมาณ 5 เมตรได้บ่นี่ความกว้าง
ความกว้างประมาณ 4 เมตร
ถึงขั้นหา
ประมาณนั้นนะฮะ
อยู่ประมาณ4คูณ4เนาะ4คูณ5ว่าเนี่ยเนาะ
4คูณ5
ตัวแถมมาพุ่นแน่หน่อยนึงไว้จะให้กบไปเล่นครับผมพี่น้อง
4คูณ8
อีกจังน้อยเฮาจิขนปลามาใส่ครับผม นี่เรียบร้อยครับเฮ็ดภายในประมาณ 3 ชั่วโมงครับเพราะว่ามีรถแมคโครเองครับผมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลย ไปหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวว่ามีแมคโครเองขุดได้แค่นี้บ่
<laughs> เอาซ้ำนี้เนาะ
เสียดายพื้นที่นะแนววิ่ง
เฮ็ดภายใน 3 ชั่วโมงครับผมได้ปลามาปล่อยแล้วนี่
เลยแซ่
เอาคือบ่พี่ล่ะมา
นี่ยกข้ามไปนี่นะ
โอ้ยมีมาไกลจีฮอดอะลงไปนี่แม่เมื่อกี้ยังอยู่พุ่นยังสิเอามามองนี่มองไกลจีฮอดไปว่างเอามองนั่น <laughs> โอ้ยกิ้งลงไปวะนี่นั่นแหละ
ผมอยู่ข้างใน
นั่นแหละเออ
เดี๋ยวไปปล่อยปลา
เอาไปปล่อยเอาอยากปล่อยก็ปล่อยใส่ป่ามันมีอยู่บ่มีป่าอยู่บ่อยู่ในป่าเนี่ย
บ่มี
<laughs> ว่าบ่มีป่าเนาะ <laughs> เอาก็เทลงซะแล้ว
ก็บอกว่าเททั้งหมดนี้
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจับก้นมันดึงขึ้นนั่นแหละจับก้นมันตูดมันมัดปากความบ่ตีอยู่นี่โอ้ยยังมัดให้หยังเนาะ <laughs> ยากเลยครับผม <laughs> พี่น้องครับผมยายสิไปนับป่าว่าท่านสินับป่าลงหั่นจังเถอะเบิ่งจะนับท่านบ่เอานับไป
นับบ่ทันแล้ว
เพิ่นว่าอยู่ลงไปนับป่าว่ามีจักตัวครับผมปล่อยลงมานี่ 1 2 3 4 5นับไปเลย
อะไรมาคีบด้วยวะ
ขี่เล่นอย่าง <laughs> จับบ่ได้ดอกเอาลงมาเบิดนั่นละทั้งไอ้พักกันไหมโอ้ยสิว่ามานับถือมันนั่นแล้วว่าสิฟ้าวไปใส่เบ็ดอยู่นี่เฮ็ดเล่นอยู่เด้ <laughs> ไปเอามาเลยสินับอีหลีครับผมวานสิเท่เลยแล้วแล้วไปโอ้ยเนาะ ปุ้ยผู้ใดอันอยู่น้ำพยาคำปันบ่ <laughs> ม้วนตะภาพกัดเปิ้น <laughs> นี่ว่าเบิดครับผมพยาคำปันเมื่อวานเนี่ยเมื่อกี้นี่ มันไม่เอาไอ้ยังปฏิมาเอาตะภาพครับ โอ้ได้พ่อหาตัวบ่ล่ะ โอ้ยสร้างว่าจะนอกบ้านนี่ พี่น้องนับป่าลงครับผม เอานับไป
ตั้ง200 ตัวน่ะ
เอานับ
7 8 9 30 โอ้
3 4 5เอ้า
นับเลยนับเลย อยากนับอ่ะ
5 3 6 3 7 2 3
พี่น้องครับผม
4 5 4 6
เดี๋ยว มือหลังก็จะเอากบมาใส่ครับผม มือนี้ได้ซ้ำนี่ครับ เพราะว่าฟ้าว ไปหาใส่เบ็ดกันครับมันคำแล้วเต้นจะกินเขากับพ้องนั่นเอ้า พ่อครับผมพี่น้อง บอ บ่เลี้ยง เฉพาะ โปเรียนครับผมนี่ ประมาณ5 คูณ 5ครับ เฮ็ดประมาณ3 ชั่วโมงแล้วครับผมพี่น้องเอ้า จบคลิปครับผมมื้อนี้พากันมา เฮ็ดหมองเลี้ยงปลาเลี้ยงกบครับเลี้ยงใส่กันเลยครับผมพี่น้อง ปลากับกบที่เลี้ยงใส่กันเลยประหยัดบ่ <laughs> ประหยัดหัวอาหารครับเอาที่ต่างครับผมเรียบร้อย
อยู่ในบ่อ100 ตัว
เบ้ยนับได้นับได้ <laughs> สวัสดีครับผม บอกว่าอยู่ในบุญ100 ตัวรู้ได้จังได้ว่าจังไดก็บ่ได้เทียบบอกว่ายัง100 ตัวว่าจันพี่น้อง เรียบร้อยครับผมไปเฮากลับบ้านครับก็ไปเฮ็ดแนวกินก่อนหิวเข่าวครับผม